สวัสดีครับเพื่อนๆ ขายถูกก็จะขายได้นะครับ แต่ถ้าขายแพงนะครับก็จะขายไม่ออกนะ เหมือนของตีนะก็เอาว่าแพงหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ตีไม่รีบขายนะ ของตีตีขายอยู่ที่หนึ่งล้านกับอีก เจ็ดหมื่นนะครับ เป็นราคาที่ตีขายจริงจังนะ ไม่ได้ขายกันซีซัวนะครับ แล้วก็เอ่อเป็นราคาขายจริงนั่นแหละ แต่ว่าไม่รีบขายนะครับอ่าส่วนเพื่อนๆบางคนตอนนี้ก็เริ่มจะมีของเหมือนตีบ้างแล้วนะครับ ทั้งประเทศไทยอาจจะมีคนที่มีของเหมือนตีอาจจะแค่คนสองคนสามคนนะครับ แต่เขาก็จะรีบขายกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆก็ดูเนาะของตีจะเป็นช่องที่พิเศษที่สุดในประเทศไทยนะครับ ของตีนะจะเป็นช่องนะที่พิเศษที่สุดในประเทศไทยนะครับอ่าคนไทยทั้งประเทศ หกสิบ ล้านคนนะครับ ส่วนมากจะหลงทางนะครับ คนไทย หกสิบ ล้านคนนะครับ ทั่วประเทศตอนนี้กำลังหลงทางกันอยู่ เขาเรียกว่าไปทางผิดนะครับ ไปทางผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับ เขาไปทางผิดกันยังไงนะครับ เขาไปทางผิดยังไงก็คือว่าเขาชอบไปทักแชทนะครับกับคนที่ดูเหมือนจะดังนะครับ คนที่ดูเหมือนจะดังหมายถึงว่าพวกโจรในที่มืดนะครับ พวกโจรน่ะเขาก็จะเอาหน้าคนดังไม่ว่าจะเป็นรูปตี๋หรือร้านดังๆในประเทศไทยมากมายนะครับ เขาจะเอาหน้าคนดังเนี่ยไปสร้างเป็นเพจปลอมนะครับ ไปสร้างเป็นอะไรนะ อะไรปลอมๆนั่นแหละครับ แล้วให้แบบเราไปหลงทักกับพวกเขา พอเราไปหลงทักกับพวกเขานะครับ เขาก็จะบอกว่าเดี๋ยวให้ราคาดีนะ สุดท้ายจะต้องมีใบเปิดงาน มีค่าดู มีค่าใบเซอร์ มีอะไรก็ไม่รู้อะครับของพวกโจรกันนะครับอ่าสุดท้ายนั้นน่ะช่องทางนั้นเขาเรียกว่าการคุยในที่ลับนะครับ คุยในที่ลับคืออะไร คุยในที่ลับคือเพื่อนๆไปคุยกันสองคนไง เออ เพื่อนๆไปแอบคุยกันสองคนนะครับ ก็คือหนึ่งก็คือเพื่อนนี่แหละที่อยากจะขายนะ กลับไปคุยกับโจรนะครับที่แบบต้องการตั้งใจจะหลอกเพื่อนๆนะครับอ่าช่องทางการแชทนะครับเป็นช่องทางแรกที่คนไทยชอบไปติดต่อกันนะครับเขาเรียกว่าหลงทางอย่างรุนแรงนะครับ ช่องทางนั้นเป็นช่องทางที่ผิดนะครับ ไม่อยากติไม่อยากให้เพื่อนๆไปทางนั้นเลยนะครับ อย่างน้อยที่สุดนะครับ วิธีการไปแบบที่สองอาจจะค่อนข้างดีและปลอดภัยกว่านะครับ วิธีการดีแบบที่สองขอบพระคุณครับดอกกุหลาบสวยๆจากเพื่อนๆนะครับ ขอบพระคุณมากครับ วิธีการที่สองนะครับเป็นวิธีการที่ค่อนข้างจะฉลาดแล้วก็ค่อนข้างจะโอเคแล้วนะครับอ่าก็คือตรงไปที่บ้านเขาเลยครับตรงไปที่บ้านเขาเลยแล้วก็เอาสินค้าไปให้เขาดูที่บ้านกันเลยนะครับแต่การไปที่วิธีที่สองที่เขาเรียกว่าค่อนข้างจะดีค่อนข้างจะฉลาดแล้วนะครับแต่จะเสียเปรียบอยู่อย่างหนึ่งนะครับเสียเปรียบอยู่อย่างหนึ่งเหมือนเราว่าขนสมบัติบ้านเราอะไปประเคนให้เขานะครับขนสมบัติบ้านเราอะก็คือของที่เราสะสมกันมานับเป็นสิบปียี่สิบปีสามสิบปีห้าสิบปีนะครับเอาไปประเคนให้เขาในราคาถูกบอกว่าเฮ้ยคุณช่วยซื้อหน่อยสิคุณช่วยรับหน่อยสิอาแบบเนี้ยก็คือเหมือนจะดีแล้วนะครับเหมือนจะดีแล้วนะครับเหมือนจะดีแล้วแต่จริงๆก็คือแบบเสียหลักนะครับเหมือนแบบเราหอบที่ดินดีๆมูลค่าดีๆไปขายไปจำนำกันถูกๆอะไรประมาณนั้นอารมณ์ประมาณนั้นเลยครับอารมณ์นะประมาณนั้นเลยก็คือหมายถึงว่าเราอะเอาทรัพย์สินของเราเอาของมีค่าของเรานะไปประเคนให้เขาในราคาที่ถูกนะครับส่วนช่องตี๋นะครับเป็นชเป็นช่องแรกและช่องเดียวในประเทศไทยนะช่องแรกและช่องเดียวในประเทศไทยนะครับที่ให้ทุกคนนะครับมาเป็นเพื่อนกับตี๋นะครับให้ทุกคนน่ะมาเป็นเพื่อนกับตี๋นะครับและตี๋ตี๋จะเอาภาพสินค้าของเพื่อนๆน่ะขึ้นไลฟ์นะครับพอตี๋เอาภาพของเพื่อนๆนะครับหกสิบอ่าของเพื่อนๆทุกท่านน่ะขึ้นไลฟ์นะครับ คนไทยทั้ง หกสิบ ล้านคนน่ะ คนไทยทั้ง หกสิบ ล้านคนเนี่ยก็จะเห็นนะครับสินค้าของเพื่อนๆนะครับ คนไทยทั้ง หกสิบ ล้านคนเนาะก็จะเห็นสินค้าของเพื่อนๆนะครับ หลังจากนั้นแหละครับ พอเขาเห็นแล้วเขาเกิดความอยากได้ขึ้นมาล่ะครับ ก็จะต้องมีการแข่งขันราคานะครับ ต้องมีการสู้ราคานะครับ แข่งขันราคาเพื่อจะได้สินค้าของเพื่อนๆไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆตั้งแต่ฟังตั้งแต่ตอนแรกมาถ้าเกิดยังทันนะยังอยู่นะครับ ก็คือ หนึ่ง นะครับ คนไทยอ่ะสรุปเลยนะครับ สรุปเลยก็คือ หนึ่ง คนไทยเนี่ยชอบไปทักแชทคุยกับโจร โจรเขาก็จะปลอมเป็นหน้าตี๋นะครับ เป็นหน้าคนดังในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ไปสร้างเพจปลอมนะครับ แล้วพาเพื่อนๆน่ะหลงไปแชทกับพวกเขานะครับ วิธีที่หนึ่ง ตี๋อยากให้เพื่อนๆคนไทยทั้งประเทศนะเลิกได้แล้วนะครับ เลิกไปทักแชทนะครับ การที่ไปแอบคุยกันสองคนหรือไปทักแชทกันสองคน เท่ากับว่าเราอะเออไปแอบคุยกันในที่มืดครับ เท่ากับว่าเราอะไปแอบคุยกันในที่มืดถูกไหมครับ พอเราไปแอบคุยกันในที่มืดเนี่ยก็คือเสียเปรียบนั่นเองนะครับ ส่วนมากจะไปเจอโจรซะส่วนใหญ่นะ ส่วนมากนะจะไปเจอโจรซะส่วนใหญ่นะครับ ส่วนวิธีที่สองก็เกือบจะดีแล้วนะครับ วิธีที่สองก็คือเกือบจะดีแล้วก็คือเอาสินค้าเราตรงไปที่บ้านเขาเลยครับ เอาสินค้าเรานะตรงไปที่บ้านเขาเลยนะครับ แต่เหมือนกับว่าไปงอนง้อไปให้เขาช่วยซื้อนะครับ แล้วเขาก็จะกดราคาหรือเขาจะข่มเหงราคาเราเท่าไหร่ก็ได้นะครับ วิธีนั้นก็คือเหมือนเอาสมบัติที่เราเก็บกันมาตั้ง สามสิบ ปี สี่สิบ ปี ห้าสิบ ปีไปประเคนให้เขานั่นเองนะครับ วิธีนั้นก็คือเกือบดีแล้วแหละ เกือบดีแล้วแหละ แต่วิธีที่สามนี่ครับ ช่องของตีนะจะเป็นช่องที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะ คือไม่ใช่ไม่ยังไงนะ ก็คือเป็นช่องแรกที่คิดแนวทางใหม่ขึ้นมา ก็คือให้เพื่อนๆส่งภาพเข้ามากลางรายการสดๆนะครับ ส่งเข้ามากลางรายการสดๆ ตีก็จะเอาภาพของเพื่อนๆนะขึ้นให้กับคนไทย หกสิบ ล้านคนดูทั่วประเทศนะครับ พอคนไทย หกสิบ ล้านคนเห็นของเพื่อนๆทั่วประเทศแล้วเขาอยากได้นะครับ เขาก็จะมีการแบบขอซื้อกันนะครับ ขอซื้อกันรุนแรงนะครับ อ่า ส่วนเพื่อนๆขายได้แล้วนะครับ จะนะมีสินน้ำใจให้ตีเมื่อไหร่ ให้เพื่อนๆขายได้ก่อนอ่ะ อืม ให้เพื่อนๆขายได้ก่อนอ่ะ ขอบพระคุณครับ ดอกไม้สวยๆ ดอกกุหลาบสวยๆ แล้วหัวใจนางงามนะครับ ถ้าเพื่อนๆขายได้แล้วจะมีน้ำจิตน้ำใจนะครับ ยังไงนะครับ น้ำจิตน้ำใจก็คือดูนะครับ อืม เหมือนถ้าเพื่อนๆนะครับ ขายได้แล้วนะครับ ขายได้แล้วนะ อ่า พอเพื่อนๆขายได้แล้วปุ๊บเนี่ย เพื่อนๆจะมีน้ำจิตน้ำใจยังไงนะครับ มาดูกันนะครับ เอ เอาไงให้เพื่อนๆดูดี อ่า ครับ อ่า นี่ครับ พอเพื่อนๆขายได้แล้วนะครับ พอเพื่อนๆขายได้แล้วนะครับ จะมีน้ำจิตน้ำใจนะครับ อุดหนุนสินค้าของตีนะครับ สามขวดร้อยฟรีส่งนะครับ สามขวดร้อยฟรีส่งนะครับ อุดหนุนไม่ต้องมากครับ คนละร้อยเดียวนะครับ สามขวดร้อยฟรีส่งให้เรียบร้อยนะครับ ยาดมหอมๆนะครับ ยาดมหอมๆนะครับ สามขวดร้อยฟรีส่งนะ ถ้าเกิดใครขายได้แล้วค่อยอุดหนุนนะครับ ไม่ต้องรีบอุดหนุนก่อนนะครับ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ หรือถ้าใครถูกใจแล้วก็อุดหนุนกันได้เลย ตีก็ไม่ห้ามนะครับ เนี่ยตีก็มาขายนะครับ ยาดมนะ สามขวดร้อยฟรีส่งนะครับ อ่า กลัวโดนหลอกไม่ต้องหลอกครับ เพราะว่าทำไม หนึ่ง เราไม่ได้โอนตังนี่ อืม เราไม่ได้โอนตังนี่ เราจะไปกลัวอะไร เราเป็นคนขาย เราเป็นคนได้ตังค์นี่ครับเพื่อนๆเนี่ย เดี๋ยวขอปักหมุดก่อนนะ อ่าฮะ เอ๊ะ เราลืม เราลืมไอ้นี้นะ เดี๋ยวเพื่อนๆบอกว่าเขาบอกว่าถูกจำกัดนะครับ เพราะอะไรนะ ทำไมอ่ะ เพราะผลิต อ๋อ เพราะเรา เพราะเราไปโชว์สินค้าเมื่อตะกี้นะครับ อ่า ผลการค้นหา สิบ นาทีหลังจากนี้เนื่องจากว่าคุณได้โปรโมทแบรนด์สินค้าอื่นนะครับ เห็น อืม ไปโชว์หอมๆนะ โอเค ไปโชว์ยาหม่องหอมๆนะครับ อา ไปโชว์ยาหม่องหอมๆเข้าไปนะครับ ไปโชว์ยาหม่องหอมๆเข้าไปก็เป็นเรื่องสิครับเนี่ย ลืมไปเลยนะครับ ห้ามโชว์นะ อา โอเค ไม่ ไม่โชว์ก็ไม่โชว์นะครับ ไม่ว่ากัน อืม โอเคครับ เพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ กดติดตามครับ กดติดตามแล้วไปฟังคลิปที่หนึ่งนะครับ เพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ กดติดตามเนาะ เออ เมื่อกี้ไปโชว์สินค้าเข้าไปอะ โดนเปรี้ยงเข้าไปเลย <laughs> เออ ใช่ ๆครับ โอเคครับ อ่า ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ กดติดตามแล้วเข้าไปฟังคลิปที่หนึ่งนะครับ เพื่อนๆพร้อมแล้วนะ กดติดตามนะ เข้าไปฟังคลิปที่หนึ่งนะครับ และถ้าเพื่อนๆนะครับ มีของดีๆเหมือนในคลิปที่สองนะ มีของดีๆเนาะ เหมือนในคลิปที่สองกันนะครับ เพื่อนๆก็ส่งมาให้คนไทยทั้งประเทศดูเลยนะครับ ขอบพระคุณนะครับ ดอกกุหลาบยังไงนะครับ สวยๆมากๆเลย ดอกกุหลาบสวยมากครับ กดติดตามเสร็จเข้าไปฟังคลิปที่หนึ่งนะครับ เพื่อนๆ กดติดตามเสร็จเนาะ เข้าไปฟังคลิปที่หนึ่งกันได้เลยนะครับ พอฟังคลิปที่หนึ่งแล้วอย่าลืมนะ แอบไปดูคลิปที่สองกันนิดนึงนะ แอบไปดูคลิปที่สองนิดนึงนะครับ อ่า อ๋อ ของตีไม่รีบขายครับ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นของตีนะ ตีไม่รีบขาย เออ ก็คือตั้งไว้ไม่ ไม่รีบขายไง อืม ส่วนใครจะซื้อก็แย่เลยนะครับ ใครซื้อไปแย่เลย เพราะตีจะไม่ได้มีของพิเศษมาโชว์ให้กับเพื่อนๆดูไง เออ ตอนนี้มีที่ตีเหรียญเดียว ตีก็อยากจะเก็บไว้กันนานๆ ไม่อยากรีบขายนะครับ ถ้าล้านเดียวก็ยังไม่ขายนะครับ ต้องล้านเจ็ดหมื่นเท่านั้นนะครับ ต้องล้านเจ็ดหมื่นเท่านั้นนะ ถึงตีจะยอมขายเนาะ อืม อ่ะ โอเคครับ ต้องล้านเจ็ดหมื่นเท่านั้นนะครับ ถึงตีจะยอมขายนะ มาครับ เพื่อนๆกดติดตามเสร็จนะครับ แล้วก็เข้าไปดูวิธีการขายในข้อที่หนึ่งนะครับ ในโพสต์ที่หนึ่งนะ กดติดตามเสร็จนะครับ เข้าไปดูเลยนะครับ เข้าไปดูนะ คลิปที่หนึ่งกันได้เลยนะครับ เพื่อนๆ เข้าไปดูคลิปที่หนึ่งกันได้เลยครับ กดติดตามเสร็จนะ เข้าไปดูคลิปที่หนึ่งกันได้เลยนะครับ วิธีการขายนะ เสร็จว่าถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ ก็ส่งตัวอย่างสินค้ามานะครับ เหมือนในคลิปที่สองนะครับ เหมือนในคลิปที่สองนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ เพื่อนๆดูคลิปที่หนึ่งกับคลิปที่สองเท่านั้นแหละ อ่า ส่วนของตีหนึ่งล้านกับอีกเจ็ดหมื่นนะครับ มีของแต่ไม่รีบขายนะครับ มีของนะไม่รีบขายนะ อืม อยากให้อยู่กับตีนานๆด้วยนะครับ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเนี่ย อยากให้ตีอยู่กับตีนานๆนะครับ ขอบพระคุณนะครับ ดอกกุหลาบสวยๆนะครับ เพื่อนๆนะครับ ส่งดอกกุหลาบงามๆมาให้หนึ่งดอกนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ ปักหมุดไว้เลยนะครับ ผมมีอยู่ด้วยครับ เยี่ยม เยี่ยมเลยนะครับ เนี่ยเพื่อนๆบอกคุณ ยูเซอร์ เก้า บอกว่าผมก็มีอยู่ด้วยนะครับ อ่า ตอนนี้ก็มาเป็นแบบพูดคุยเรื่อยๆนะครับ ไม่รีบไม่ร้อนอะไรกันเลยนะครับ ใครมีพิมพ์ว่ามีนะครับ ใครมีพิมพ์ว่ามีมาเลยนะครับ อ่า มีว่านเศรษฐี <laughs> มีว่านเศรษฐีด้วยเก่ง อ่ะ โฆษณาขายของให้เพื่อนๆด้วย อ่ะ เพื่อนๆบอกว่าใครสนใจนะครับ ว่านเศรษฐีนะ ก็สามารถเพิ่มเพื่อนๆท่านนี้ไปได้เลยนะ ก็คือเป็นการโฆษณาให้นะครับว่าเพื่อนๆท่านนี้มีว่านเศรษฐีอยู่นะครับ ถ้าใครชอบเกี่ยวกับแนวต้นไม้นะ แนวต้นไม้อยากจะแบบหน้าว่านเศรษฐีก็ประมาณนี้นะครับ อ่าดูพิเศษว่าดูความพิเศษนะครับ คุณหน่อยถามว่า แล้วดูว่าพิเศษอย่างไรนะครับ วิธีการดูนะครับ คุณหน่อยว่าพิเศษอย่างไรนะครับ กดติดตามครับพอกดติดตามเสร็จนะ แล้วก็เข้าไปดูคลิปที่เท่าไหร่ กดติดตามเสร็จแล้วก็เข้าไปดูคลิปที่สองครับอ่าใช่ครับ กดติดตามเสร็จนะครับ เข้าไปดูคลิปที่สองจะได้รู้ว่านะครับ มีความพิเศษเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆสามารถทักทายนะครับ สอบถามกันได้เลยนะครับ ว่าอ่านคอมเมนต์แล้วครับ ขอบพระคุณครับคุณปียนุชนะครับ ส่งดอกกุหลาบงามๆมาให้นะครับ ชอบนะดอกกุหลาบสีแดงนะครับ ใครมีต้นกุหลาบขายบ้างเนี่ยเดี๋ยวจะซื้อมาปลูก <laughs> ใครมีนะครับอ้อดอกกุหลาบนะครับ ขอบพระคุณครับ ลูกสาวอ่าคุณลูกสาวนะครับ อ่าล่าล่าเศรษฐีนะครับ ขอบพระคุณครับ ส่งดอกกุหลาบมานานครับ อ่า ลูกสาวล่าศรีสะเกษนะครับ ลูกสาวล่าศรีสะเกษนะครับ ส่งดอกกุหลาบงามๆมาให้นะครับ มาครับไม่ต้องรีบนะ เราก็อยู่กันไปแบบนี้แหละสนุกสนุกนะครับ อ่า ก็มาครับ ใครมีของก็บอกว่ามีนะครับ ตอนนี้อ่านก้มสายตาเนี่ยจะก้ม ก้มลงไปอ่านคอมเมนต์นะครับ ไปกดผิดด้วยครับ ขอโทษนะครับ เพื่อนๆ ไปกดจอยนะ กดออกยังไงเอ่ย มือนี่ไปกดโดนประจำนะครับ ช่วยเอาออกด้วยนะครับ คุณเจนครับ ขออนุญาตครับ <laughs> ไปกดผิดครับ ขออภัยมากๆครับ กดขอกดผิดเนาะขอบพระคุณมากครับ เพื่อนๆกดออกให้แล้วนะครับตีก็กดออกไม่เป็นด้วยสิเมื่อกี้ <laughs> ขอบพระคุณมากๆครับ เดี๋ยวจะกดด้วยความระมัดระวังนะครับ เดี๋ยวไปกดโดนกดเชิญเข้ามานะครับ เดี๋ยว ช่วยขายด้วยครับ เยี่ยมครับพอตีเน้นเลยนะครับ ว่าร้านตีจะเป็นร้านที่ช่วยขายของให้กับเพื่อนๆอ่ะมาปรับพื้นฐานกันนิดนึงนะครับ ปรับพื้นฐานกันนิดนึงเนาะก็คือหมายถึงว่าคนไทยอ่ะหกสิบล้านคนอ่ะทำตัวเหมือนชาวนานะครับ คนไทยหกสิบล้านคนอ่ะทำนาเหมือนชาวนาก็คือว่าเราปลูกข้าวเปลือกได้ไงเออพอเราปลูกข้าวเปลือกได้เนี่ยเราไปเทขายให้กับโรงสีโรงเดียว ซึ่งเหมือนกับว่าเราไปเพิ่มอำนาจการต่อรองให้กับโรงสีโรงนั้นอ่ะเหมือนถ้าเพื่อนๆอ่ะมุ่งไปขายของให้กับร้านร้านเดียวร้านนั้นรวยแย่เลยถ้าเพื่อนๆมาขายให้ตีคนเดียวตีก็รวยแย่เลยเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเหมือนกับเราอะไปแบบนะให้แบบ เอาสมบัติของเรามากมายโบราณของเราเนี่ยไปมอบให้กับคนคนหนึ่งในราคาที่ถูกๆนั่นเองนะครับ ถ้ามีขายยังไงครับ นี่เป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปักหมุดให้เพื่อนๆดูนะครับ ถ้ามีขายอย่างไรนะครับ ถ้ามีก็คือเพื่อนๆกดติดตามนะครับ กดติดตามแล้วก็ไปดูวิธีการส่งสินค้ามาในคลิปที่หนึ่งนะครับ วิธีการส่งสินค้ามาให้กับคนไทยทั้งประเทศนะครับ ดูนะ ก็คือ ส่งมาทางคลิปที่หนึ่งนะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆอยากให้ตีรับซื้อจะเป็นเรื่องง่ายมากนะครับ การที่ให้ใครรับซื้อเนี่ยเป็นเรื่องง่ายนะครับ เพราะเขาจะกดเราเท่าไหร่ก็ได้นะครับ การที่ไปบังคับให้เขาซื้อของเราอ่ะแน่นอนนะครับ สนุกสิครับ บันเทิงเลยละครับ เพราะเขาจะให้ให้ราคาเราเท่าไหร่ก็ได้นะ การรับซื้อเป็นเรื่องง่ายและกระจอกนะครับ การรับซื้อเป็นเรื่องง่ายและกระจอกมากเลย เพราะว่าในเมื่อเขาเอาของมาเทขายให้เราถูกๆ แล้วทำไมเราจะไม่รับล่ะครับใช่ไหมครับ แต่วันนี้ติมาสร้างมิติใหม่ให้กับคนไทยทั้งประเทศ ก็คือว่าให้เพื่อนๆมาเป็นเพื่อนกัน นะและตีเอาภาพของเพื่อนๆอ่ะโชว์ให้กับคนไทยทั้งประเทศดูพอคนไทยทั้งประเทศเห็นน่ะแล้วเขาก็อยากซื้อไงพออยากซื้อเขาก็ต้องแข่งขันราคานะครับพอเขาอยากซื้อเขาก็ต้องแข่งขันราคาแล้วกำไรก็ไหลเข้ากระเป๋าเพื่อนๆนั่นแหละครับกำไรนะก็จะไหลเข้ากระเป๋าเพื่อนๆนั่นเองนะครับแค่นั้นนะครับได้ราคาด้วยดีกว่าไปเทขายให้กับคนคนหนึ่งนะทุกวันนี้ติไม่ได้ปฏิเสธการรับซื้อเลยนะครับถ้าเกิดใครเอามาเอาสมบัติมีค่ามาเทให้ติถูกๆเรื่องอะไรจะไม่รับล่ะครับทุกร้านนะเขารับทั้งหมดแหละครับเพราะเพื่อนๆมาเทให้เขาถูกๆอะเนาะเออตามนั้นเลยครับ อย่าลืมว่ามันมันความได้เปรียบเสียเปรียบไงเหมือนเราไปเดินเข้าไปในร้านเขาแล้วเราเหมือนไปง้อเขาแล้วไงเขาจะให้เท่าไหร่ให้เหมือนเขาโยนเศษสตังค์ให้เราเท่าไหร่อ่ะเออเราก็รับมาด้วยความมึนงง <laughs> เรารับมาด้วยความมึนงงไงใช่ครับเพราะฉะนั้นนะครับมาเป็นเพื่อนตีจะได้เปรียบเพราะอะไรเราจะได้ขายของได้ราคามาเป็นเพื่อนตีนะกดติดตามเสร็จนะครับกดติดตามเสร็จส่งภาพมากลางรายการเลยครับกดติดตามเสร็จนะส่งภาพมากลางรายการแล้วก็เดี๋ยวตีจะได้แชร์ภาพนะครับอ่าเดี๋ยวคืนนี้ประมาณสามทุ่มดีกว่าเนาะเพื่อนๆเนาะคืนนี้นะประมาณสามทุ่มเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับส่วนอันนี้เพื่อนๆก็คือให้กดติดตามกันไว้ก่อนนะครับพอกดติดตามกันไว้แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวส่งภาพเข้ามานะครับไปดูตัวอย่างในคลิปที่หนึ่งนะขั้นตอนในการส่งภาพมาให้กับคนไทยทั้งประเทศดูนะทำอย่างไรนะครับไปดูคลิปที่หนึ่งนะครับเพราะตอนนี้เพื่อนๆก็กดติดตามกันไว้เลยเดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์กันก่อนนะครับแล้วก็คืนนี้สามทุ่มเจอกันนะครับทุกคนกดติดตามไว้ก่อนได้เลยครับกดติดตามไว้ก่อนได้เลยนะครับแล้วไปดูวิธีการส่งภาพเข้ามากลางรายการนะครับในคลิปที่หนึ่งนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยววันนี้ขอขอแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับวันนี้นะขอแต่เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวคืนนี้ประมาณสามทุ่มนะเรามาเจอกันนะครับเพราะว่าสามทุ่มเป็นเวลาดีเพราะอะไรเพราะเพื่อนๆว่างจากการอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วเพื่อนๆว่างจากการอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วทุกคนมีของอยู่ในมือก็คืออยู่บนหัวเตียงนั่นเองนะครับก็พร้อมจะโชว์ให้กับคนไทยทั้งประเทศดูนะครับเพราะฉะนั้นคืนนี้สามทุ่มเจอกันนะครับโดยประมาณนะครับขอบพระคุณมากครับผมสวัสดีครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวยแล้วมาเป็นเพื่อนกับตีนะครับอ่าเอามาเป็นเพื่อนกับตีนะเดี๋ยวตีจะทำให้เพื่อนๆได้ราคานะครับขอบพระคุณมากๆ